สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับช่องเสือบ้าลุ่มนํ้าหนองแจ้งอีกแล้วครับ มื้อนี้เฮาสิไปหยังครับ จักครับ <laughs> เฮ็ดหยังครับ
โอ้ย หยัง หยัง เฮ็ดหยังก็ได้ตั๊ว
ฉันแกงตื่น
ไป ไป ไปซื้อของก่อนว่าเฮาน่ะ ไป
เดินทางโดยบ่สวัสดิภาพ
ไปเนาะ เสี่ยโล ไปไสเฮาน่ะ เฮ้ย เฮากดเงินมา 300,000 นี่มันมีเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้เฮาเงินเฮาเหลือเท่าไหร่ 300,000
20,000 ครับ
เหลือ 20,000 เฮาเอาไปเฮ็ดหยัง
จีบสาวครับ
จีบสาวเนาะ ตีหลีหรือเปล่า
1,500 ว่าไง
โอ้ย 1,500 แพงโพด ระดับเฟิร์สเท่าไหร่
500
ครับผมครับ
2 บาท
42,000
42,000
ครับ
ต่อเด้
200
200 นะครับ คลิปนี้ส่งถึงผู้สาวต่อเลยนะครับผม
ครับ น้องตาล เอ้ย บ่แม่นครับ โทษผิด โทษผิด โทษ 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 น้องหยังก่อน
น้องหยัง
น้องเต้าครับ น้องยูโร
อันนี้เฮาสิพากันไปไสนี่ เสี่ยเฟิร์ส
หาซื้อแนวกินครับ
หาซื้อแนวกินแม่นบ่
ไปมองเห็นที่เฮามันเกิดขึ้นมาเลยครับ
กำเนิดขึ้นมาเลยเนาะ
เลือด อ๋อ
เฮ้ย เขาผู้อื่นเขาพากันเหน็บในอ่ะ ทำไมคุณไม่เหน็บในบ้างอ่ะ คุณเสือเฟิร์ส
เป็นงานว่ะ
บ่เป็นงานเลย ต้องเอาหำออกพร้อมเด้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว อย่าเอิ้นเด้อ กูบ่มีเงินเด้
300,000
โอ้ย อันนั้นจ่งไว้ได้ซื้อขนม
เอา
เอา
เสียมมา เสียม แปลกเลย โอ้ย เอาแล้วไปแล้วบ่
เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะ
จะดึกกูบอก
ไปยูโรแลนด์ แลน แลน แลน
แล่นไปเอาอันเงิน
เออ
40,000 เท่า
ไปเอาเงิน 40,000 เข้ามา
เออ ต้องหาเงิน
แล่น แล่นเอาเลย แล่นเอาเลย
เมื่อกี้ไปก็ไกลมัน
รักนะ ผู้ใดคือรักนะ
นี่
ผู้ใดคือว่ารักนะ
บ่มี
ใครนั่นน่ะ น้องบวบ ผู้ใดคือน้องบวบ ใครคือน้องบวบ น้องบวบคือใคร ไปไปไป ย่างไป ไป
เต้นก่อนเลยครับพี่น้อง
ตรงบัญชีไป
บัญชี
ใช่ แจ็คมันจ่ายบ่
ลงบัญชีหนังหมาไว้ นะครับ เดิน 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 นะครับ จังหวะนี้เจ๊นิ่มกำลังซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซื้อขนมครับ พากันไปสิมครับผม นะครับ จังหวะนี้เขาจะซื้ออีหยังกินดีนะครับ เสือทั้งหลาย นี่ ไป
ไปครับ เฮ้ยผู้สาวผู้สาว
เดี๋ยวซี่โอ้ยซี่ ไป ซื้อยัง เขาถอดเกิบเห็นไหมอ่ะ เขาถอดรองเกิบเห็นไหมนั่น
คุณรู้ภรรยานะ
เอาอีกอย่างอ่ะ
ได้ตามสบายไหม
เออ
เฮ้ย
เบิดเลย
ได้ตามสบาย
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
ไม่ครับไม่ ไม่อย่างวะ
เอาอีกอย่าง
เขาจะเอา
นะ
นมบ่
แม่ขนมขนมมันกินขนมนั่งอยู่จับแก้มไหมเขามีบักข้าวหอมเลยดิ
นี่ครับ
อันนี้ต้น
ทานตะวัน
เอานี่ซ้อนกัน ไอเซียน
สิครับป้าครับผม โอ้ลุงนั่งเบิ่งข้าวไปเลยนี่ จอใหญ่เถอะวะ
นี่สี่อันครับ
อันนี้สี่อัน
แล้วก็ แต่เป็นผู้ใหญ่ครับไว้เป็นทาง ตามสบาย
อันนี้
บักตัวดินเอาครับ
เอามาก็ดินกันเลยไป
เอาบักตัวดินจะอันครับ อันนี้สี่อันแล้วบักตัวดินอีกจักอัน
อ๋อดิน10 บาทวะ
มันเอามาบ่ได้ครับดึงหลดครับเออ
พ่อเหรอ
อันละจังหวะนี่
อันละ10เดือนแล้วค่ะ
อันนี้โอเคครับผม ผมก็เราอยากแกะเงินก่อนนะครับ ไปซื้อเรียบร้อยแล้วก็ย่างต่อไปนี่
ว่า ใส่อยู่ดี
โอ้อันนี้ผู้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็จะดีเนาะ <laughs> ร้านเจนิมครับผม <laughs> ไม่ก็ยังรู้ๆแรกแล้วค่ะไว้แถะ บ่น้ำแน่เนี่ยนะ
อ่ะ
มึงว่าเพื่อนกูบ่
เราเพื่อนกล่อง
มึงว่าเพื่อนกูบ่
ยังไงแจ็คสมตุยยังเรา
บักนี่ก็ยากได้ทั้งผู้สาว บอกเลิกบอกเลิกสู้ฟังกันนะ
ไปสองคน
เพื่อคอนเทนต์เนี่ยบากันนะบอกเลิกผู้สาวโทรไปบอกเลิกผู้สาวกันนะ ไปโทรไปบอกแล้ว
แค่นี้แหละ
แล้ว
กล้องเสียป่ะ
แล้วเขาจังไปเสลยไหม แล้วเขาจังไปเสลยไหม
ฟังบ่ ฟังจี ก็บักเสียง หยัง
โอ้ยแล้วแต่หาหมองไว้เลย
ซิมเลยตายพันล่ะ
หลายเรื่องเลยปลาเสียม
ไปบางวันนี่ ไอ้บางวัน
ผู้ดงเอาบ่
ไปดีบ่
ผู้ดง
อืม
ถ้าจะ
นี่ทำเอาที่ทำการไป นี่นะครับเอาที่ทำการไปสิมนะครับพี่น้องเด้อเอาที่ทำการไปสิมนะครับพี่น้องบักไก่ตีมึงไปไหน เอ้ยไก่ตีว่ะ
ถ่ายคลิปกันเลย
กูจะไปย่างหยังอยู่พุ่นกับมือกล้องเดี๋ยวนี้
เฮ้ย140ไอ้อยู่ไส ไอ้ไปเฮ็ดซิมมา
หัวเขาเลย ไปเอามามักนี่พุตี
กูละเงือด
พอเขาเห็นไปเรียนน้ำกูแล้ว
เพื่อแม่ก็ไม่ต้องไปเรียนน้ำกันแล้วนี่
มันได้กินข้าวได้ประเด็นนะก็เห็นไก่มันก็อยากต้มมันบ่
คือขายผมเลยนะ
ชื่อกันแล้วครับ
ไปยังไง
มันบอกว่ากล้าขาเอาขาแม่แต่กูว่าขาไม่คืน
พาไปล่ะ
อีงวนมา
พาไปล่ะ
คนนี้ไปขาย
อืม
จับผ่านมาฟันได้เหรอเด้
อืม
เฮ้ยงวนยางมาเนาะเอา
ใกล้จะมานี่ครับ รีวิว
บ่ไปได้ชิม
ช่องรีวิวช่องรีวิว
ไปอยู่ครับ
อย่างรีวิวไก่ครับผม
เออ
นี่ครับ
ครับขั้นต้มนี่เนื้อมันจะนุ่มดีป่ะ
ครับ
3 โลครับ3 โลเอ็ด3
อืม
โล 2
3 โลเอ็ด
ไซส์กำลังต้มพอดีครับตัวนี้
ใช้กำลังต้มพอดีนะครับผม นะครับ
เอามาทำคอนเทนต์
ไป
ถ่ายคลิปเหรอครับจะถ่ายอะไรเนี่
ใน YouTube เลย
เอาเห็นถือกล้องก็ทันน่ะ
ย ถ่ายอะไรครับถ่ายอะไร
กลับไทยเรื่อยๆครับผม
ถ่ายแล้วเดี๋ยวไปเก็บกันนะครับ
เอาไปยังมาทำคนปะ
เอาเหรียญ
เดี๋ยวย่างออกมาก่อนนะครับ อันนี้เพิ่นว่าสิเอาไก่มาต้มสู้กินครับพี่น้องกล่องไปทุกคนนะครับ
เนี่ย มื้อนี้สิได้เล่นน้ำมันเล่นตัว
ผมมาเล่นครับ
ที่หญิงก็ห้องเลย
ไอ้ก็สิเล่นน้ำมื้อเนี่ย
ผมรู้สึกว่า
มึงไอ้แจ็คเล่นมึงคือบ่เล่น
ผมรู้สึกว่า
บ่มีโอกาสดีเลยเด้อพวกเล่น
ผมรู้สึกว่าบ่มีผู้หญิงน่ะมันบ่เป็นตาเล่นครับ
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆเพื่อนน้องเต้ากันเลย
น้องเต้าสาวอีกุ้งครับเก่งใจครับ
แล้วนะเด็กครับ อืม หนังเที่ยว ดังเขียดนี่ว่ะ
หนังมันสาวอีกแล้วครับ
ดูครับ พ่อกำลัง นั่งกินข้าวอยู่ข้างในเฮียนนะครับ
นั่งเบิ่งโทรทัศน์
ย่อรอพ่อ
เพิ่นบอกว่าสั่นแล้ว
นี่ครับ กำลังนั่งเบิงฟาสโกครับอยู่ข้างในเฮียนครับผมนู่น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 
ครับ
เบิ่งอีหยัง
พ่อคุณแท็กครับ
ถ่ายโทรทัศน์หมดถ่ายพ่อกูอยู่พี่
พ่อ ครับ
ไปแล้ว ตัว
เอาน้ำเปล่าดิ
เอาน้ำเปล่าดิ
อีกแล้วนะ
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอยาก
น้ำเปล่า
เลีย
เอาขวดหนึ่งใช่ไหมครับ
หีจังครับผมครับ
ขวดหนึ่งเหรอครับ
ขวดหนึ่งครับ
ครับเดี๋ยวผม
รัวทีวีไอ้น้ำเนี่ยรัว
ขวดหนึ่งขวดแฟนต้าอันนี้ก็ขวดแฟนต้านี่
ไอ้ คือแมงบ่ อ่ะทีวีไอ้น้ำน่ะ
กระสันอีหยังก็ไอ้
ครับพี่น้องได้
ฮะ
เดินทางต่อ
ขวดขาย
ไปเอาละเขาน่ะ
เสื้อใครวะ
เสียเฟยเลย
เดี๋ยวผู้ใดที่ชวนคุยเลย
อยาก
เขาเฮ็ดแล้วเขาเฮ็ดแล้ว เขาเฮ็ดแล้ว
ครับพี่น้องย่างตัวเฮาไปทิมปัสสาวะสิมปัสสาวะของเราครับ
ตักแล้วเหรอ ลิขสิทธิ์คุย ลิขสิทธิ์
ขอไข่ไฟแฟ
บักม่วงเป็นตาลักข้างนอกเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ครับน้องสาวไอ้นัทคนลงคลิปครับแต่ว่าไอ้เจ้าอาจสิบ่สวยเท่า ปานใดแล้วครับ <laughs> ให้หยอกแหน่ให้หยอกแหน่ นี่ครับมาดูบ้านพูด อยู่เบื้องหลังการลงคลิปครับผมนี่ครับนัดน้อยซอยยิกยิกครับผม นี่ครับผม นี่ต้นบักตะกบที่นัดน้อยปลูกไปประมาณ20 ปีครับตอนนี้เกิดขึ้นได้ครับหน่วยออกกำลังออกหมากแดงนะครับเด้อพี่น้องว่าออกไป
นั่นเอง
นี่ครับน้ำครับเฮ้ยเปิดมือออกสิ โสดไหม ผมขอถามแบบคุณโสดไหมครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับคำถามโหนนักแกนะครับผมคุณโสดหรือเปล่านะครับ คุณโสดหรือเปล่านะครับ เอ้ยบอกให้ยังครับ
ไว้
มึงใครหยังเนี่ย
เอาปะ
โอเคครับผมเจอกันไปต่อ เอากูก็เอาอันนี้บัดเนี่ย มาข้างๆกูได้ไหมอะ ผมขอสัมภาษณ์คุณยูโรนะครับ ตอนนี้คุณมีแฟนยังครับ
หือครับ
หือนะยังไม่มีครับคุณมีคนคุยไหมครับ
หือครับ
ครับ คุณรักใครตอนนี้
รักหีครับ
เอาดีๆชื่อดี
ไม่รักใครครับ
ๆน้องจินนี่อ่ะ
น้องจินนี่ก็แค่แอบมักเฉยๆครับ
โอเคแอบมากใช่ไหม แล้วตอนนี้ยังมีใจให้น้องจินนี่อยู่ไหม
ก็ไม่ปันไหนนะ
ก็ไม่ปันไหนทำไมน้องจินนี่ไม่คุยด้วย
เอาก็ ผม
ก็ ไปไม่เป็น
ก็ไม่ได้ทักไป
อ๋อก็ไม่ได้ทักไป
เพราะเขามีผู้บ่าว
ไม่ใช่เขามีผู้เบาเรายิง
เหมือนน้องอ้อมเอิญไหมอันกับพี่น้องหม่ำน่ะ
แม่เอ้ยเหมือนน้องอ้อมเอิญครับน้องหม่ำ
น้องหม่ำเขาไม่ตอบแชท อ้าวใครวะ
ไอ้นี่มันปอนนัดเด็กมาหันนะเว้ย มาตอนนี้คุณปังปอนกำลังรับเด็กมาแล้วนะครับผม
ไปก่อนแล้วครับ
นั่นไงมีอุ้งอุ้งด้วยครับเอาอุ้งอุ้งมาให้กันนะครับผมพี่น้องฟังไปครับผม ครับผม
คุยคู่บักเด้เอามองกันตีลังกากูเนี่ยลงเนี่ย มาแจ้งด่วนกันนะ คุย
มันก็เว้าง่ายเถอะ
นี่ครับผมพระเอกเอ็มวีครับพี่เสียมครับ
นางเอกกับผู้ใด
ฮะ
นางเอกสาวเตาท่านเขาดีกว่า
ไอ้ โอ้ โอ้ยมาหาเบิ้งหน่อยโหด
เปิดขึ้นมาดักแดะไม่เอา
ใส่เปิดมึงกันนะ
เอกกุ้ง เอก
มาสลองกูมึงนะ
ให้พี่กุ้งเปิดให้เจ้าว่ากันนะ
เดี๋ยวค่อยเปิดให้เดี๋ยวค่อยลิ้นให้
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งครับผมไม่เคยจะสิผ่าสมัยก่อนผมนี่ข้อท้องเดียง
ขอทั้งแดงออกมา
ฟังเลย
เนื้อ
เจ็บนะ
วันนี้เจ็บด้วยมันจะน้ำตาด้วย
เอาไม่อยู่อ่ะ
ค่อยดีก็ได้
จุดอ่อนคือข้อจุดแข็ง ครับผมนี่นะครับผมกินเด็ก
เอาให้ตาเอาให้กล้องเบิ่งแม่
ครับผม
โอ้นี่ครับหอมครับ
เออ
ว่าเราตัวเนี่ย ตัวยีรีแหละ
อย่าหลอนครับอย่าหลอนครับ
เดี๋ยวไปร้อนครับ
ผมครับ
เปิดบาร์เลยพี่
เปิดบาร์แล้ว
เปิดบาร์แล้วไม่เป็นไรหรอก
เลือกเพลเอามาเล่นอีกจัง
โอ้ข่อยถึงก็ข่อยกล้ากลางกันกลางกันกลางมันแก่งไวๆไป
เนี่ย
เอาเลย
หนึ่งอึบลงไปครับจังหวะนี้ครับผม
เนี่ย
แล้วจะหาฟืนมาใส่แล้วนะ ฟืน
ไม่อยาก
กินดิบโลด
ทำไมคุณปังกวนตรงนัดผู้สาวมาอยู่นี่ครับ
แมนนะครับ
คือว่าเก่งใจมึงเล่นว่ะ
My friend my friend
แล้วน้องบิ๊บเบิ้ลเลยครับผม น้องบิ๊บเบิ้ลผู้สาวตัว คือนอกจากน้องบิ๊บเบิ้ลได้
ผู้ใดคือน้องบีเบิ้ล
น้องบิ๊บเบิ้ลมาเล่าอ่ะ สาว ฮะ บอก อีน่ะ แม่ก็หันมาเบิดแม่ก็หันมา
หนึ่งสองสามไป
เป็นตะไคร่หำมันเฮียอีหลีวะ เอาไข่หำลงไหม
ตัวมึง โหมีไหม
มันต่อไปยูโรป่ะครับจะเปิดหัวคนที่สอง
เย้เท่
มึงเป็นหยัง มึงเป็นหยัง
ป้องกันเลย
ตอบกันเลยไปเงี้ยไปมึงเขาจีโดดเขาจีโดด
ทำไปแล้วไม่เอาละ
ทางพี่ทางพี่ละทางพี่ละเฟิร์ส เฟิร์สมันแสงมันแสงมันแสง แสงแสง
เดือดร้อน
โดดปะล่ะ
ร้อนตรงมาแล้ว
ไอ้ก็สิโดดน้ำมันเนี่ย
ไอ้เย็นบ่ ไอ้
ไปพูดแล้ว เอาโดดเร็ว
ไม่มาเอาล่ะเพื่อนจีปรับสโลว์ให้เอาสามคนเลย
เดี๋ยว
เป็นคนละอันนี้ได้ผมรู้ผมตัวละไอ้ ห้องมึง
เดี๋ยวหาตัว
แดนเลย
ตัวที่สอง
บ่เออ ตัวกลาง เด้อมึงมาเสียนี่กูละเสีย
เอายิ้มคนเรา ติดเหลือง
เอาลงไปแล้ว ลงไปก่อน
ไป
เราก่อนได้สู้ก่อนสู้ก่อน
สามไป
สามคนแต่ว่าคนโดดปังเงี้ยไปนะครับ
บ่บอกกูเลย
แย่มึงกลับมาโดดไหมดิสาว
โดดแบบบ่บอกกันเลยอ่ะ
ขึ้นมาโดดไหมได้เหี้ยฝากได้ชิบหาย
สบายครับสบายครับ
นี่ครับแม่โปก็ได้จะโดดครับ
เอาอีตัวไม่ค่อยนะคน
แม่โปกำลังจะโดด นี่ครับปลาเสียมแห่งลุ่มน้ำหนองแจ้งครับผม
ถอดได้เสียครับห่อนครับ
เออ
บอกให้ได้จีโดดบอกให้ได้
นะครับ
ข้าวข้าวข้าว เอาอย่างเมื่อก่อนก็น้ำหนาผมก่อนเถอะ
เอากระทายไง
ผ่านแล้ว
ตัวตอนกูจะโดดแม่ท้องตัวเอาขาเฮ็ดไปข้างหลังก็เอาหัวฟาดปูนที่ไหม
ตายเลย นะตอนนี้ผมก็จะไปวัดระดับน้ำก่อนนะครับผม หาเบิ้งผมยิงผมฝาขึ้นไม่ทุกท่านชมนะครับ
ผมขอประโด
โอเคครับจำนะครับเบิ้งนะครับเบิ้งนะครับ
โอเค
ผมยกฝาขึ้นมาให้เบิ้ง
ได้ มุดไปปูดน้ำนะขึ้นน้ำนะ ฮึ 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 มาคุณก็ไปพุ่นแล้วพุ่นหนึ่งก็ไปพุ่นแล้ว ฮะ เนี่ย ว่าอะไรร้อย
ขอเพื่อน75
ก็บรูน้ำตัว
คูณ7
ไอ้ได้ร้อยเด้
ด้วยผู้เล่นมันก็ได้แค่นี้เหรอ
ไอ้บรูกันไอ้ได้ร้อย ไอ้ก็เพิ่งได้
อะไรวะ
เอานั่นไปผุ่นมานะ ข้างล่าง
ตั้งนี่ตัว
ของสอง
ไปดีมบอลถือไปกันลงข้างล่างเฮ็ดทำ อาหารการกิน
ว่าอันบ่ถืออย่างที่เอิ้นซื้อผิด
บ่ฮู้จักเดียจักดีมไง
บ่ถืออย่างว่าเอิ้นซื้อดี
แยกบ่ได้ออกอยู่
แยกง่ายเลย
เอาตูนะตูหมู่กันเนาะ
บ่มูหลาย
เอานี่เอาอุงไปเล่นน้ำน้ำ
ยังว่าเหรอเขาไปแฟนอยู่
แฟน ใครเอ่ยน้องเดียใครเอ่ย เอาหมวกไอ้เสียไปเถอะวะ
มาแล้วไงต่อ ที่ผมลืมกาแฟครับผม
เฮ้ยไปเอากาแฟดิ
กาแฟไหน
กาแฟอยู่มุมเสาอ่ะ
ผมยอมเลย
พูดไง
เตาไปบอก
ต้องควรเรียกไปคนละที่
เฮ้ยตอนนี้กำลังทำการเอาอุ๋งๆให้กันนะครับ มาตีว่ากันนี่มา เดี๋ยวไอ้ความมึง
ตอนนี้เราก็เก็บอะไรออกก่อนนะฮะ
เก็บอะไรออกก่อนนะครับ
อันตรายนะครับผมมันคือตะปูนะฮะ
ตั้งแต่สมัยที่น้ำไอเอามาจิ้มแขว จิ้มแขวนั่น
อันตรายนะครับผมมีสนิมขึ้นนะครับผมป้องกันการเป็นบาดเจ็บ
ร่วมอยู่ไหน
ไปกันกับผู้สาว
ฮะ
เดี๋ยว
อยู่เสามุมอ่ะเสามุมเนี่ยฟังเนี่ย เสาที่ตี
เพิ่งก็เตียงกายกัน เอ้ยเตียงกาบ่
เอาเลยเว้ย พร้อมกันรีบพลเทียก่อนพร้อมกันเลยบ่ มา ฮะฮะ
แตก
อะไรก่อน
โน่นน่ะ ไม่หยัง
เขาไก่
สองขายืน ตรงแก้งแขนตรงหยอขานะมั้ย
ไอ้บอลมุมนี่ เสานั่นน่ะเสานั่นน่ะ วางอยู่ของสั้นอ่ะ
ทำการ หนังไฟเรียนมาปลาเสียม เฮาบ่ได้ใส่กาแฟเฮาใส่อันไม้หูเอาเด้อเนาะ
แม่นครับ
เฮาใส่ไม้หูเอา
บ่ใส่ไฟเนี่ย
ไม่ใส่กาแฟ
เขาบ่ใส่ไฟเขาใส่ไฟแช็ก
นั่นแหละ
ใช่ครับเราใช้ไฟแช็ก
นี่ปากีคือจะผ่านเนาะ ปากีเนาะ
แหม
เฟิร์สคุย เฮ้ เฟิร์สคุยเฟิร์ส โล คุยอ่ะโลคุย
บ่เล่น
เดี๋ยวมาแต่มากินดอก
เดี๋ยวปิงขอดากเด้อเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเจ้า
น้ำบ่บัด
ก็ควร
เมื่อกวนเพิ่นถามอ้ายเพิ่นได้ไกไปผมอันยามมึงจะตัดทรงผมได้ก่อน
กูบอก
ทูบอกสิขึ้นม.1มันจะตัดทูบอกพุ่นเด้
เย็ดเท่
ขึ้นม.1 นี่สิ
สา ทูบอกว่า
โลกนามากก็
เอ็ดเด้อ
ฮะสกินเฮดกับพ่อ ผมไม่เคยผมมาต้นไม่เคยยาวเกิน3 เซน
โอ้ยอายุม.3มันยังทรงผมหัวเกรียนอยู่
งดเกียนเลยผมใหม่
เบิ่งบักตอยในม.1พุ่นน่ะผมยาวปึกตึก
อย่ามอหนึ่งหลักใส่
ม.1ตักหลักใส่
อาจารย์ศรีสุดาเพิ่งเกษียณเร็วไปหน่อย ส่วนเท่านะ แหกยับแหกเยิน
มันเฮ็ดผิดวิธีดิ ก็ต้องเอาอันปลาหมึกน่ะจุ่มเข้าไปในขี้เถ้าเลย ใจเย็น
แม่นไอ้แม่นแม่นคือจังมายิงหวนมันท้ากินกี้เขาสิเท่าเลย
แล้วกัน
มันนั่งกับเคี้ยออกบีกิน
แล้วก็บ่โดนก็เป็นมะเร็ง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว หมดไปแล้ว
ยิ้มเฉย
ก็ไก่ก็ไก่
บ่มีมีดได้เฮาบัดนี้เพื่อปักแตงโมกิน
ผู้ทันเสียสละ
ทุบใส่ถนนเลย
มึงเฮ็ดย่างดิไอ้นี่
จัง มัน หมึกย่างครับผม
ไอ้ไม่มีอยู่เดียว
ดีดีดี นี่ก็ดีกัน
อืมอูมามิ ป้าหัวเขาหัวเราทำไมอ่ะ
ไอ้เป็นมันมีกันมีบ่
ว่า
อยู่ในกระเป๋าไว้
หมุนมา ถุง100 บาท
ซื้อยังเนี่ยควร ถุงละเจ้า
หมดมัน97 บาท ยัง อยู่โมมีน้ำตรง
เมื่อแกเอาออก เอาดิ เคยตั้งเลยเนี่ย ถ้าคิดว่าอะไรกูขายหนักเลย เดี๋ยว
เก็บเสียงเริ่มหิวเข้า
โอ้ไม่มีทุกคน เมื่อไรบริเวณน้ำ
ไม่ครับ
นี่นะ
กี่แมนจุโร เอาน้ำมัน
วางแบบ ข้าง
ฟอน ลิ้นของหาเมไอ้กุ้งคนเนี้ย
หอมบ่อย
ไอ้ไก่บ่กินบ่
บ่
พี่บอก
แม่น
บ่สุราขอตัว
โอ้ อันนั้นเอาอันนั้นเอาสุราอันนั้นเอาเจ็ด
บอกมา
บางเถอะ ตั้งแต่คอยนี่ บาง
เอาแม่
เอาไม่เอาไม่
นี่ซ้ำนี่ก็ยังว่าบางอยู่เพีย
เอาให้มึงอยู่วะ
ดื่ม
มีหยัง
ดื่มมึงกิน
เจ้าสิกินก็กินเถอะคอยบ่กิน
มึงกินกูเตะปากเลยว่าเย่ปะเนี่ย
อี
ไอ้เหี้ยตีนั่นตีนี่แม่งว่ากินเนี่ยมึงเป็นโรคน้ำอีกว่ามึง
เบิ่งเลยมันบึกกบตัว
ไอ้มันคือไอ้
เอ้ย
พาไปกัน
พาเนี่ยเป็นกันเนี่ย
มึงอ่ะไปพา
มึงเป็นบูพี่เองสิวะ
กินแบบคนป่า
ถอดเลยเนี่ย
นี่เอาไม้มาจิ้ม
เออ อันนั้นมาอู้นะ
เฟิร์สเขาเอาได้กินแล้วเฟิร์ส เฟิร์สเขาเอาได้กินแล้วเฟิร์ส เขาเอาได้กินแล้ว
ว้ายทุเรศอ่ะ
แม่งเว้ย แสดงพนัน
ใส่นั่นแหม่เฟิร์ส
มันติดทุเรศ
จิ้มนมกูให้ยัง
นี่น่ะ
ยิ้มนมหมูดิ
นี่ก็ไฟไม่เปิดไม่
ทำไมผู้อื่นกินน้ำไม่ได้สู่ก็ได้ผู้อื่นกินน้ำไม่เด้อ
ครับ
ให้ผู้อื่นกินน้ำไปถึงเอาไปให้อายเอาไปให้ผู้อื่นกินน้ำมาวางไว้
บ่ได้ไอ้ก็ได้
บางคน
ได้อาจจะได้
สูงแล้วเอา
วางเสียออกอยู่ เต็มม้อยอย่างอย่าง
เอ
ครับ มาเฮาน่ะ
นี่ครับ นี่อูมามิ
ฟังก่อน
อูมามิ
เออ มา เดี๋ยวเอามันก่อน
นี่นะ เอาแตงโมมาให้อ้ายเพิ่นกินนำแน่เนี่ย
ไปเลย
เอาวุ้นน่ะ
ว่าคุณเลือกสวยได้
เอาใจเลยเนาะ เอา บ่ได้ว่าดอก
มันกะเอาใจใหญ่ไปเลย
เอาใจเลยเนาะ มึงยังยอมอยู่ฮะ
ครับผม บ่ความรอเท่ากันครับ
ไม่ต้องย่องหรอก ผมรอ ผมรอกับเพิ่น ผมรอกับเพิ่น พูดเลย เออ
ไม่เอา ครับผม วันนี้ก็ทำการเฮ็ดกินเรียบร้อยนะครับ บักแตงโมหรือปลาหมึกหรือหยังนะครับ ปลากับปล่อยแล้วครับ บ่กินครับ มันตัวน้อยโพดนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
จบ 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 จบ
เดี๋ยว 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 ช่องเสือบ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องเสือบ้าลุ่มน้ำหนองแจ้งด้วยนะครับ คลิปต่อไปคลิปหยังรอฝากเบิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ